สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสจะมาจัด rank ห้า อันดับตัวละคร Sanrio ที่เบสชอบที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนเนี่ยทายไปก่อนที่จะดูเฉลยของเบสนะคะ ลองทายไปพร้อมๆกันเลยว่าเบสเนี่ยชอบตัวละครอะไรมากที่สุด ถ้าหากว่าดูจากการใช้งานของ Sanrio ของเบสเนี่ย ที่มีมากที่สุดเลย น่าจะพอกันเดาออกนะคะ ในอันดับที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ เบสจะไล่จากอันดับที่เบสชอบที่สุดเลย อันดับที่หนึ่งของ character Sanrio ที่เบสชอบที่สุด ก็คือเจ้า My Melody นั่นเองค่ะ ก็คือตอนแรกเนี่ย อยากจะบอกว่าชอบตัวนู้นตัวนี้เดี๋ยวคิตตี้เดี๋ยวลิตเติ้ลตอนนี้นะคะกลับมาสู่ My Melody แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเวลาที่ไปช็อป Sanrio เจอเจ้า My Melody เนี่ยอยากจะหยิบจับเขากลับมาบ้านตลอดเลย แล้วก็ของที่เบสรีวิวซะส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะมีมากที่สุดเลยค่ะ ก็มักจะเป็น character ของ My Melody ค่ะ ต่อไปค่ะเข้าสู่อันดับที่สองกันบ้างนะคะ อันดับที่สองที่เบสชอบเนี่ยก็คือ Little Twin Star ค่ะ เบสชอบ Little Twin Star เพราะว่าก็คือชอบมาโดยตลอดแหละ สีเขาสวยหวานนะคะ แล้วก็มีความพาสเทล มีความอะไรอย่างเงี้ย คือความชอบของ Little Twin Star เนี่ยแม้ว่าจะตกมาจากอันดับหนึ่งอะแต่มันก็ยังเป็น character ที่ top three อะค่ะที่เบสชอบอยู่ตลอดเวลาเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยก็ออกมาได้น่ารักน่าสะสมมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะก้าวเข้าสู่อันดับที่สามนะคะ ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ว่าเบสเนี่ยชอบ character ไหนนะสำหรับ character ที่เบสชอบอันดับที่สามนะคะ เวลาซื้อของเนี่ย ถ้าสมมุติไม่เป็น My May ไม่เป็น Little แล้วจะเป็นตัวอะไรดีค่ะ แน่นอนค่ะ character หลักของ Sanrio เลยก็คือ Hello Kitty นั่นเองค่ะ Hello Kitty เนี่ยเป็น character อีก character หนึ่งที่เบสชอบนะคะแล้วก็พยายามจะชอบแบบไม่ให้เขาหล่นไปจาก top ห้านะ มีบางครั้งที่อาจจะมีตัวละครตัวอื่นแซงมาบ้าง แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเขาก็อยู่ในอันดับที่สามแล้วนะคะ เวลาเบสซื้อของเนี่ยก็จะเลือกอยู่เนี่ย My May Little Hello Kitty เวลาเบสทำคลิปอะไรต่างๆเนี่ยมักจะเริ่มด้วยสามตัวนี้ก่อนเสมอเลย เพราะว่าเป็น character ที่ชอบจริงๆ แล้วก็น่าจะเป็นสามอันเลยนะคะ ที่มีของมากที่สุดหมายถึงว่า ปากกาดินสอเอยกล่องดินสอเอยอะไรเอยเนี่ยมักจะเป็นสาม character นี้เป็นหลักๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะอันดับสี่กับอันดับห้าบ้างค่ะ อันดับที่สี่ที่เบสชอบนะคะ เป็น character ที่หวานเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันนะคะ ก็คือจะเป็นเจ้ากระต่าย Wish Me Melt ค่ะ เป็นตัวที่เออเบสรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักนะ แต่ผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยออกมาค่อนข้างน้อยนะคะ คือสมมุติว่าถ้ามีตัวนี้ออกมาเบสมักจะซื้อซื้อตัวนี้ตลอดเลยอะเพราะเบสรู้สึกว่ามันมันน่ารักอะมันดูผลิตอะไรมันออกมาก็หวานมากๆเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เบสมี Wish Me Melt เนี่ยก็จะมีแค่ปากกานะคะ ปากกาที่เบสใช้อยู่ก็จะเป็นแบบปากกาหัวโตที่มันจะนิ่มๆอ่ะน่าจะเคยเห็นกันเนาะที่เบสรีวิวไปนะคะ แล้วก็จะมีพวกสติกเกอร์มีกระดาษโน้ตมีอยู่นิดเดียวเองอ่ะ แต่ว่ามันก็ยังพอสามารถทำสรุปสอบได้อยู่นะคะสำหรับตัว Wish Me Melt นะ อันสุดท้ายแล้วค่ะ อันดับที่ ห้า มาดูกันว่า character ไหนจะติดอันดับนะคะ อันดับที่ ห้า ที่เบสชอบประจำปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย นั่นก็คือ ชินนามอนค่ะ เป็นตัวที่ ไม่เคยติดอันดับมาก่อนเลย แต่ตอนนี้เนี่ยเบสยกให้เขาขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่ ห้า แล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเวลาเดินที่ช็อป Sanrio เนี่ยเริ่มที่จะหยิบจับชินนามอนมากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะประกอบไปด้วยสีที่เบสไม่ค่อยชอบอย่างสีฟ้า เบสเป็นคนไม่ได้ชอบสีฟ้าเลย แต่ ผลิตภัณฑ์เขาทำออกมาได้สวยหวานมากๆเลย โดยเฉพาะชินนามอนที่ออกโทนชมพูหรือว่าโทนม่วง เป็นโทนที่ชอบอยู่แล้วอะตัวเองชอบอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเขาทำออกมาได้พาสเทลมากขึ้นนะคะ และนี่ก็จะเป็น ห้า อันดับ character นะคะ ที่จัดอันดับในปี สองพันยี่สิบสอง ถ้าหากว่ามีการตอบคำถามถามคำถามแจกของรางวัลเนี่ย ทุกคนจะต้องตอบเป็นโพลในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ถ้าไปตอบโพลเก่าๆ สมัยก่อนเนี่ย ก็จะไม่ได้รางวัลไปนะ แต่เบสก็ไม่ได้บอกนะว่าจะแจกรางวัลเมื่อไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวรอแบบยอด sub ขึ้นเยอะกว่านี้หน่อยละกัน เนื่องจากว่าเบสเพิ่งจะกลับมาทำหลังจากที่ไม่ได้ทำแบบจริงจังมา สอง ปีนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังคอยติดตามกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเบสไล่ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ห้า อันดับ Sanrio ที่เบสชอบมากที่สุดค่ะ อันดับที่ หนึ่ง คือ My Melody อันดับที่ สอง คือ Little Twin Star ค่ะ อันดับที่ สาม คือ Hello Kitty อันดับที่ สี่ Wish Me Melt และอันดับที่ ห้า อันดับสุดท้ายคือ Cinnamon ค่ะ ส่วน character อื่นๆที่ไม่ได้ติดอันดับไม่ได้หมายความว่าเบสไม่ชอบนะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ขึ้นมาแบบ top rank อะค่ะ top ห้านะ ก็ยังชอบอยู่บ้าง แต่ถ้าเลือกได้ก็จะเลือก character ที่ตัวเองชอบมากกว่านะคะ ทั้งหมดนี้นะคะคือ Sanrio ที่เบสชอบ คลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวเบสจะมาจัดอันดับเหมือนกัน Sanrio ที่เบสเกลียดที่สุดแล้วไม่ชอบเลยเวลาเห็นแล้วแบบ ไม่อยากจะซื้อเลยนะคะ มีอะไรบ้างอาจจะไม่ถึง ห้า อันดับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย